ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ไขมันเกินไปนิดหน่อยครับอยากจะพยายามเอาออกสัก7กิโลแล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ที่สัก 15% นะครับอยากจะดูว่า TR90 จะสามารถช่วยอะไรผมได้บ้างนะครับ สักครู่ได้ดื่มไปแล้ว J-Start นะครับง่ายมากเลยแค่ฉีกซองมาแล้วก็ผสมกับน้ำนะครับก็เดี๋ยวจะตามด้วย CNTRL แล้วก็ Complex นะครับ ครับสัดส่วนที่จะรับประทานในมื้อนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอผมถ่ายรูปก่อนนิดนึงเพื่อเก็บไว้เป็นบันทึกว่าแต่ละมื้อที่เราทานได้ทานอะไรลงไปบ้างครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 ของการอยู่ในโปรแกรม TR90 แล้วนะครับ เริ่มรู้สึกว่าหน้าท้องนี่ดูดีขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ Body Trimmer ที่แถมมาในโปรแกรม TR90 นี่ก็เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่สะดวกมากนะครับ สนุกมากๆเลยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟิตกันต่อครับผม เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักดูก็หายไปราวๆ2โลแล้วด้วยกันนะครับ รู้สึกดีมากเลยตอนนี้ ครับก็ผ่านไป 30 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่ากล้ามเนื้อต่างๆ นานาเนี่ยก็กระชับมากขึ้นไปอีก วันนี้น้องชายทำไก่อบไว้ให้นะครับ โอ้โห น่าทานมากๆเลย
แน่นอนอยู่แล้วครับ เพื่อหุ่นของพี่นะครับ
เยี่ยมเยี่ยม ผ่านไปแล้ว 60 วันนะครับ เริ่มรู้สึกว่าเสื้อผ้าที่ใส่อยู่นี้ก็ค่อยๆหลวมขึ้น แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสำหรับวินัยในการรับประทานอาหารการใช้ชีวิตต่างๆ นานาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าไม่มีความลำบากลำบนอะไรอีกต่อไปแล้วในการควบคุมอาหารนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงถึงในระดับพฤติกรรมเราแล้วนะครับ แล้วก็การออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเรื่อยๆครับผม ครับเพียงแค่ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ 30 นาทีต่อครั้ง ให้หัวใจเต้น 130 ครั้งต่อนาทีทำติดต่อกันเป็นเวลา 3 เดือน ง่ายๆเท่านี้แหละครับ การออกกำลังกายตามหลักของ TR90 ครับ
ระหว่างอยู่ในโปรแกรม TR90 ควอตดูสนุกสนานกับการดูแลรูปร่างมาก ๆ มีการเลือกรับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ มีการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ ผลิตภัณฑ์ TR90 ช่วยให้ควอตลดน้ำหนักแบบมีสุขภาพดี แม่ภูมิใจกับการเปลี่ยนแปลงของควอตด้วยโปรแกรม TR90 ค่ะ
จบลงแล้วนะครับ 90 วันกับโปรแกรม TR90 หมายเลขของผมคือเลข 7 ครับ เลขอะไรเหรอครับ มันคือน้ำหนักตัวของผมที่หายไป 7 กิโลกรัมไงล่ะครับ แล้วหมายเลขของคุณล่ะครับ เลขอะไร